ก็ วันนี้พวกเรา คณะกลุ่มคนตื่นธรรมเนาะ ก็อาจารย์มีความปรารถนา อยากจะถวายเก้าอี้เห็นพระอาจารย์ท่านนั่งแล้วก็เหมือนมีเก้าไอ้ไอ้ตัวรองหลังเนาะ มันท่านสะโพกไม่ดีก็เลย ว่าอยากจะได้เก้าอี้ตัวใหญ่หน่อยถวายให้ท่านนั่งใช้แสดงธรรม ก็เลยวันนี้ก็เลยเอา ชุดเก้าอี้มาถวายพระอาจารย์ครับก็ขอพวกเราทุกคนน้อมถวายพระอาจารย์ด้วยการกล่าวคำสาธุพร้อมกันสาธุ
ยกนิดหน่อย สาธุ โอ้เก้าอี้ยังดี เก้าอี้ไม่ได้เข้ามานั่ง
อันนี้เอาไปเคยสั่งทำไปถวาย สมเด็จวัดเครือวัน ให้ให้ท่านนะ
พระเถระที่มียศ ก็โมโมทนากับทางอาจารย์เบียร์กับคณะศิษยานุศิษย์ ที่ได้ นำนำเก้าอี้เตียงตั่งเก้าอี้อยู่ใน อยู่ในพระสูตร อยู่ในพระวินัยก็ที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยา ก็เรียกปัจจัยสี่ ถ้าในพระสูตรก็อันนังปานังคลังวัฏถังเป็นต้น แล้วก็ ตั่ง เตียงตั่งเก้าอี้เนี่ยอยู่ประเภทตั่ง ก็เป็นการให้ ให้ที่นั่งเป็นทาน อาสนะนั่นเองอาสนะหรือให้ที่นั่งเป็นทาน ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณก็ถวาย อาสนะ เป็นทาน แล้วก็ กุศลที่เกิดขึ้นจากการให้อาสนะเนี่ย ให้อาสนะแก่ผู้แสดงธรรม ให้อาสนะแก่ผู้ประพฤติธรรม ให้อาสนะแก่ผู้ที่เจริญกรรมฐานเป็นต้นเนี่ย จะเป็นปัจจัยทำให้ ได้ อาสนะที่นั่งและบรรลุธรรม
สาธุ
จะเป็นปัจจัยแก่การบรรลุธรรม ก็ ก็โมทนาในทางอาจารย์เบียร์ที่ นึกถึงก็จริงๆก็คือ คงเห็นเนี่ยมาป่วยนั่นเอง มาระยะหลังก็ L แอล ห้า เนี่ยแตก แอล สี่ นี่ปิ้นที่หลัง ก็เลยต้องไปหาหมอตลอด ที่จริงเป็นมานานแล้วแต่นี้ตอนนั้นน่ะกล้ามเนื้อมันยัง แข็งแรงอยู่มันก็จะไม่ร้าวลงขาลงคน พอกล้ามเนื้อมันเริ่ม เริ่มไม่ค่อยมีแรงเพราะแก่ตัวลง มัน